สามสี่
ดัง
ดังนะ
ดัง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 
ขอดังกว่านี้ขอดังกว่านี้เยี่ยม
ดังได้อีก ดังได้อีกเนาะ
ดวงวีมอง สามสี่เก็บ น้องพี่ขอดังกว่านี้
ดังได้อีก
ดัง
ตั้งใจตั้งใจ
ปาก
ให้คอแตกไปเลย ดังดัง
การแข่งเชียร์ครั้งนี้ต้องมาเปลี่ยนเป็นพลังให้การแข่งดุจดังพายุโหม เราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวาวางวายก็ยังผิด
น้องเอาดังๆน้อง
ดังกว่านี้
ดังกว่านี้
เอาเอา ไปเรื่อยๆไปเรื่อย อย่าผิดด้านนะคะ นิ่งไว้ค่ะ
ของดังๆเลยน้อง
ดังๆเลยน้อง ดังๆขอดัง
ดังสุดๆไปเลย มีเท่าไหร่ปล่อยให้หมดน้อง
อย่าให้เสียงเหลือ
ๆสุดแขน
แม่ง
ไม่ต้องจัดไม่ต้องจัดไม่ต้องจัด
ไม่ต้อง
น้องปล่อยปล่อยไป
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
อยู่นิ่ง
ดังกว่านี้น้องเรายังดังได้อีก
ดังได้อีกน้อง
เลือด ไอ้ขึ้นขึ้นโป๊ะขึ้นขึ้นโป๊ะเรากลับมาอีกครั้งเราอยู่
สีฟ้าน่ารักไหมครับ สีแดงน่ารักไหมครับ
สีแดง
ดีน้อง
ดังกว่านี้
เอาดังๆอ่ะ
ดัง
ดัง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 
อะไรอะไร
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดังน้องดัง
ขอดังขอดังกว่านี้เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้าย
สุดท้ายเรา
สุดท้าย
สุดท้ายขอดังเลยน้อง
สุดท้าย ขอสุดท้ายดังดัง
ดังๆเลยน้องสุดท้ายแล้ว
ใส่เต็ม
ใส่ให้เต็มที่ ห้ามเหลือห้ามเหลือเสียง
น้องพี่ขอเต็มที่
ขอเต็มที่
ดังๆเลยน้อง
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นไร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 
แล้วแล้ว
อยู่นิ่ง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 
ว่ารถไฟนะพากา
เพราะคุณพ่อสามารถคุมแดดฝน
ให้คุณพ่อสร้างลูกให้เป็นคน นนไม่ต้องแล้วน้ำโมไม่ต้องแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปแล้ว
คำว่าไปนะคะ
เขาว่าไปเขาว่าไป
น้องไป
คำว่าไปนะครับน้อง
นั่งสติน้อง
เขาว่าไปแล้วไป
ช็อกโลก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องเปิดเพจน้องเปิดเพจดีนะ
ฮอต
น้องใจเย็นน้อง
ไปดิ
ไอฮอตฮอตหยิบเลย
ฮอตหยิบเลยหยิบ
เลยหยิบเลยหยิบเลย ส่งเลยส่งเลย
ลงเลยลงเลย
ตึงครับตึงตึง ส่งเลยส่งเลยเขา น้องผู้หญิง
บีบบีบเข้ามาได้
เอาชิดกันเอาเพจเอาเพจชิดกันเอาเพจชิดกัน
รูปสแตนแล้วชิดเลยชิดกัน
เดี๋ยวให้ตึงเดี๋ยวให้ตึง ดีแล้วดีแล้วสวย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 
ตึงมือไว้ตึงมือไว้ น้องครับเดียครับเดียครับ